ค่ะจากมุมมองของท่านอธิบดีกรมเจ้าท่า มองว่าทะเลมีความสำคัญอย่างไร และมากน้อยแค่ไหนกับชีวิตของประชาชนชาวไทยคะ
สำหรับทะเลของประเทศไทยเรามีแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งทางอ่าวไทยกับฝั่งทะเลอันดามันมุมมองของกรมเจ้าท่าเราต้องมองทะเลมากกว่าการเป็นทะเลนะครับที่ผ่านมาเราใช้ทะเลเพื่อการขนส่งในการเดินทางในการขนส่งสินค้าอะไรแล้วแต่จริงๆแล้วทะเลมันมีมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นแก๊สไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์น้ำหรือแม้กระทั่งเป็นแหล่งในการที่เราจะไปศึกษาค้นคว้าเรื่องชีววิทยาหรืออื่นอีกมากมายงั้นทะเลของบ้านเรานะครับที่ว่าสวยงามไปอยู่ใต้ทะเลปะการังต่างๆนี้งั้นเราต้องมองทะเลมากกว่าการเป็นทะเลครับ
กรมเจ้าท่าได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่พื้นที่ทางทะเลมีเสถียรภาพและความมั่นคงคะ
ในฐานะที่กรมเจ้าท่าเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมมีภารกิจเรื่องดูแลความปลอดภัยในการขนส่งทางน้ำของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของ pollution เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นบทบาทที่กรมเจ้าท่าได้ตระหนักถึงความดูแลทะเลไม่ว่าที่ว่าจะเป็นทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามันตรงนี้เราต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็เรามีบทบาทค่อนข้างมากซึ่งอันนี้จะต้องทำงานควบคู่กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลอันนี้เป็นบทบาทที่กรมเจ้าท่าเราดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะถ้าพูดถึงทะเลค่ะเราก็จะนึกถึงเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากมายมหาศาลเราเรียกกันว่าผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในส่วนนี้กรมเจ้าท่าเองมีบทบาทอย่างไรบ้างคะในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการดำเนินงานที่ผ่านมามีอุปสรรคอะไรบ้างคะที่ต้องเอาชนะค่ะ
ครับเรื่องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเนี่ยเราดูได้หลายมิตินะครับถ้ากองทัพก็จะดูเรื่องความมั่นคงแต่ของกรมเจ้าท่าเราจะดูเรื่องเศรษฐกิจนะครับถ้าณวันนี้ถ้าทะเลอ่าวไทยอันดามันไม่มีความมั่นคงเส้นทางการเดินเรือมีความไม่มีความเสถียรภาพอันนี้ก็จะไม่ส่งผลถึงด้านเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะต้องให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการเดินทางเรื่องการขนส่งทางน้ำเรื่องการขนส่งสินค้าเรื่องการนำเรือเข้าเรือออกเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการภารกิจที่กรมเจ้าท่าจะต้องดูเรื่องความมั่นคงนะครับงั้นเราให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจการขนส่งทางน้ำซึ่งเป็นร้อยละแปดสิบในการขนส่งของประเทศนะครับที่จะนำสินค้าเข้าและสินค้าออกครับ
ค่ะกรมเจ้าท่ามีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะกับกองทัพเรือในฐานะที่เป็นหน่วยงานดูแลด้านความมั่นคงของเส้นทางคมนาคมทางทะเลทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ
ในส่วนความคาดหวังนะครับกรมเจ้าท่าเรามีความเชื่อมั่นว่ากองทัพเรือซึ่งเป็นหน่วยงานป้องกันประเทศและดูแลเรื่องความปลอดภัยระยะที่ออกไปนอกจาก สิบสอง ไมล์ทะเลก็มีกองกำลังทางเรือและก็มีทางทางอากาศเรามั่นใจได้ว่ากองทัพเรือจะดูแลเส้นทางการเดินเรือเพื่อที่ให้เกิดความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามในประเด็นเกี่ยวข้องกับกรอบความร่วมมือของกรมเจ้าท่าและกองทัพเรือนะคะรวมถึงหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศในการดูแลรักษาพื้นที่ทางทะเลให้ปลอดภัยและคงอยู่จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะว่าท่านมองประเด็นนี้ว่ามีความสำคัญอย่างไรและปัจจุบันมีการดำเนินงานในลักษณะไหนคะ
เราสั่งที่เราทราบนะครับว่าที่ผ่านมาหน่วยงานประเทศไทยก็ต่างคนต่างอยู่นะครับเราก็สามารถแก้ปัญหาได้จนถึงปัจจุบันด้วยศรชลนะครับซึ่งกองทัพเรือเป็นพี่เลี้ยงอยู่นะครับเข้ามาบูรณาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้เราก็มีความเชื่อว่าศรชลจะผลักดันภารกิจสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดเรื่องของความมั่นคงผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลได้และในโอกาสต่อไปผมเชื่อว่าแม้กระทั่งกรมเจ้าท่าเองกับกองทัพเรืออาจจะร่วมบูรณาการกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรในการขุดลอกเรื่องทรัพยากรในการดูแลเรื่องความมั่นคงนะครับซึ่งต่างเราต่างมีภารกิจนะครับและที่ผ่านมาเราก็กรมเจ้าท่าได้มีการมอบอำนาจให้กับกองทัพเรือไปดำเนินการให้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่กรมเจ้าท่ารับผิดชอบด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถจะเชื่อมโยงและสร้างมั่นให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยว่าผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลกรมเจ้าท่ากับกองทัพเรือและหน่วยงานอื่นจะเป็นผู้ดูแลเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศต่อไปครับ